หน้าคุณจะดูเด็กลงไป 10 ปี เพียงแค่น้ำมันมะพร้าวและเบกกิ้งโซดา เพียงแค่น้ำมันมะพร้าวและเบกกิ้งโซดา หน้าคุณจะดูเด็กลงไป 10 ปี เบกกิ้งโซดาและน้ำมันมะพร้าว เป็นส่วนผสมทางธรรมชาติที่มีผลให้ทำความสะอาดผิวหน้า เพื่อขจัดปัญหาต่างๆได้เป็นอย่างดี โดยที่สูตรส่วนผสมที่เรากำลังจะนำเสนอนี้ จะช่วยล้างสิ่งสกปรก เซลล์ผิวที่ตายแล้ว สิว รอยแดง รวมถึงรอยแผลเป็นได้ด้วย นอกจากนี้ยังเป็นส่วนผสมที่จะทำความสะอาดได้ถึงรูขุมขนบนใบหน้า เพื่อขจัดสิวหัวดำ หรือสิวเสี้ยน และสิวทั่วไปได้เป็นอย่างดี โดยเบกกิ้งโซดาและน้ำมันมะพร้าว เป็นเพียง2ส่วนผสม ที่เปรียบเสมือนน้ำยาทำความสะอาดใบหน้าทางธรรมชาติ ที่จะเข้าไปปรับค่ากรดเบสที่ผิวหน้า ซึ่งส่งผลให้กำจัดสิวออกไปได้ และผลจากน้ำมันมะพร้าวก็ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้น และช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่ส่งผลดีต่อผิวหน้าอีกด้วย ส่วนผสมที่ต้องใช้ เบกกิ้งโซดา 1 ช้อนโต๊ะ น้ำมันมะพร้าว 2 ช้อนโต๊ะ ขั้นตอนการทำ นำส่วนผสมทั้ง2อย่าง มาคนในชามเล็กๆ 2 นำไปทาไว้บริเวณผิวหน้าและสิว 3 ทิ้งไว้ประมาณ 5 นาที 4 ล้างออกด้วยน้ำอุ่น 5 ไม่ต้องทาครีมใดๆต่อ เนื่องจากมีความชุ่มชื้นจากน้ำมันมะพร้าวอยู่แล้ว
อย่าลืมส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดี แข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ